ทุกคนแม่มีเรื่องเล่าให้ฟังอีกแล้ว แม่ขำตัวเอง แม่ตอนแรกถึงนะ เมื่อสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงที่แล้วใช่ไหมแม่ยังไม่รู้เลยนะว่าน้องบอสกดติดตามแม่เชื่อไหมตั้งแต่แม่ทำคลิปมาแม่ยังไม่รู้เลยแม่แบบ <laughs> แม่เห็นแต่น้องมากดไลค์ก็นึกว่าเออน้องกดไลค์เฉยๆก็ไม่คิดว่าน้องเขาจะกดติดตามตัวเองไง แต่ทีนี้เลยแม่ก็เลยไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งของน้องๆ หรือของพี่คนไหนไม่รู้ทำคลิปว่าอุ้ยดีใจจังเลยเต้าบอสกดติดตามด้วยอะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็นภาพนี้ขึ้นมาเนี่ย ทุกคนมันก็จะเป็นภาพนี้ขึ้นมาใช่ไหมแม่ก็เลยงงว่าเอ๊ะภาพนี้ก็เหมือนกับที่เราเคยเห็นเวลาเราเข้าไปช่องน้องนี่อะไรอย่างนี้ ใช่ไหมพอแม่ก็เลยลองไปดูใหม่อีกรอบนึงเอ๊ะ น้องกดติดตามเราแล้วนี่อะไร แม่แบบคล้ายๆโง่ไปนิดนึง <laughs> แล้วแม่จะเล่าอะไรให้ฟังแม่ก็เลยลองเลื่อนไปดูคลิปที่แม่เคยทำที่น้องมากดไลค์ครั้งแรกๆเลย แม่ก็เลยไปทำแบบเป็นคลิปเนี่ยเป็นคลิปที่แม่ปักหมุดความคิดเห็นมานะนี่ของพี่คนนี้เลยนะน่ารักอ่ะนี่มาจากคลิปที่แม่ปักหมุดมา นี่แหละเป็นคลิปที่น้องมากดไลค์แล้วก็แม่ก็ทำคลิปแบบว่าเหมือนกับพาไปชมช่องน้อง แล้วมันก็เป็นภาพแบบนี้แม่ก็เลย โอ้น้องกดติดตามเราตั้งแต่มากดไลค์ให้เราตั้งแต่ครั้งแรกแม่เลยถึงบางอ้อไง ทุกคนมาหัวเราะแม่หน่อย ตั้งนานเพิ่งรู้ตัวแบบทำแต่คลิปแบบน้องบอสมากดไลค์ให้แม่อะไรอย่างงี้ไงแต่คลิปแบบน้องบอสกดติดตามแม่อะไรเงี้ยแม่ไม่มีเลยเห็นไหมไปเลื่อนดูก็ได้ไม่มีเลยคือแม่คล้ายๆว่า feel นั้นนะไม่มีในสมองแม่เลยว่าน้องบอสจะมากดติดตามแม่อะไรอย่างเงี้ยแม่ดีใจมากวันนี้แม่ดีใจมากนั่งยิ้มแบบพอรู้ว่าน้องบอสกดติดตามตัวเองเอาเป็นว่าเล่าให้ฟังแล้วนะโอเค มีคลิปอะไรมาฝากไหมท้ายคลิปมีสิคะมีสิดูลูกชายแม่สิคะโชว์กล้ามนิดๆดูค่ะน่ารักเท่หล่อทุกรูปหล่อทุกรูปแม่บอกเลยเอามาฝากแล้วนะ <laughs> เอามาฝากแล้วจ้า ขำๆเล่าสู่กันฟังนะคะอย่าว่าแม่นะแม่ดีใจอ่ะ